คุณเทอร์โบค่ะ ผู้ที่ทำงานกับหลากหลาย generation จริง ๆ มีความคิดเห็นกับประเด็นนี้อย่างไรคะ
ถ้าพูดถึงเรื่องของ work life balance นะครับ
ค่ะ
ตอนที่ทำงานนะครับมันก็ต้องทำเยอะเนาะมันถึงจะได้ค่าตอบแทนหรือประโยชน์ที่ได้เยอะขึ้นแล้วเราก็คิดว่าแบบในบริษัทเนี่ยก็เป็นเหมือนกับบ้านหลังที่สองของเราเช่นกัน
ค่ะ
รู้สึกว่าถ้าเรามี
ค่ะ
feel แบบพวก ownership นะแบบบริษัทอยู่ได้เขาอยู่รอดอ่าเราไปด้วยกันแล้วก็มีโอกาสในการเติบโตขึ้นไปเรื่อยๆอะไรเงี้ยครับแต่พอมาปัจจุบันนะครับที่เจออ่าน้องๆแล้วกันครับที่เข้ามาผมมองว่า
อา ค่ะ ค่ะ
work life balance จริงๆอาจจะไม่ใช่ตัวของเวลาอย่างเดียว
ค่ะ
อาจจะเป็นเหมือนเขารู้สึกสบายใจในการทำเพราะบางทีมัน work กับ life มันแบบ balance กันเป๊ะๆไม่ได้ครับเพราะถ้าเราทำเยอะมันก็อาจจะได้เวลาในผ่อนที่น้อยลงอ่าแต่ถ้าเราพักผ่อนเยอะเอองานเราอาจจะไม่มีประสิทธิภาพอะไรเงี้ยอาจจะต้องเป็นการแบบคุยกันให้มันชัดเจนหรือเคลียร์กันตั้งแต่ตอนเริ่มต้นอะไรประมาณนี้
ค่ะ ค่ะ อา ติดตามรายการ Prima Living and Lifestyle ตอน Gen Talk เข้าใจกันมากขึ้น เมื่อเราฟังกันเสาร์นี้ สิบสี่ นาฬิกาทาง YouTube Facebook Instagram Primagroup Official